ใส่ให้แม่เบิ่งก่อนดู หันหน้ามา ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน อย่าตี อย่าตี อย่าพาล้มนะนี่ นะ อย่าพาขี้นะนี่
นะ
อย่าได้ อย่าได้
ไป
ไป
เอาตีนขึ้นเลยได้ร้อย แม่เอาตีนขึ้นเลยได้ สาวพาขี่รถ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอ้ย ร้อยมึงลงไปได้ติ
บ่ได้
มาแม่สิลงมา ลง ลง มุ่งแล้วบ่ร้อย มุ่งแล้วก็แล้วบ่ร้อย
ไป
ขี่
มาขับนะ มาดิ
ไปรถมันบ่ตกดอก ย่านตกขนาดบ่ นะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับน้องสาวหล่า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พี่พากันมาอยู่บ้านปัง มาเบิ่งหนองลูกสาว หนองเลิกส่ำใดเนาะ โอ้ บรรทุกขนาดเลย อัดสามเลย อันนี้นะ รถนี่พี่น้ำฟ้าบ่ซื้อให้นะ
โอ้ย อ่านเอ้ย เอ้ย
แม่นบ่เฮ้ย
พี่น้อง เออ บ่ร้อยแม่นบ่ รถแม่ฟ้าซื้อให้บ่
รถแม่น้ำฟ้าซื้อให้เนาะ บรรทุกสามเลยเด้อ อัน คุณพี่น้ำฟ้าคนสวย พากันบรรทุกสามเลย ลงมาเบิ่งหนอง ป๊าดโธ่ ผู้ลงมาเลย เออ บัดลุงเทนมา จังสิมาชวนลุงเทน มาชวนลุงมินนั่น ขุดให้มันเป็นอันนั้น <laughs> ปล่อยน้ำเขานี่ แล้วก็กินปลาเลย โอ้ยเนาะ หยัง
หนองตัวมีน้ำมันต่ำกว่า
หนองตัวมีน้ำมันอันเลิกกว่าบ่ อันนี้พอดีเป็นเดิ่นปลาเล่นเนาะ 50 รถที่เอาไปพี่น้อง มันบ่มีอัน บ่มีอันนะ บ่มีคนเอาอีกเนาะ คันแม่นคนเอาสิเลิกกว่านี้ แต่ข้อยว่าพอดีอยู่ส่ำนี้กะ ปลามันจั่งใหญ่ไว แต่ว่าน้ำมันก็สิบ่เฮิงปานใด เออ แต่ว่าน้ำมันก็สิใส่บ่ได้เฮิงเนาะ มันก็อยู่บ่เฮิง แต่ว่าปลาสิใหญ่ไวพี่น้อง คันน้ำตื้นแนวนี้ ໃຫ້ເບິ່ງ. ໂອ້ ເປັ່ງມາໄດ້ຢູ່ຫຼາຍເຕີບເຮີ້ຍເອີຍ. ເດືອນ 5 ກ່ອນຊິມາຊວນເພິ່ນ. ເປັ່ງໄດ້ຫຼາຍເຕີບຢູ່ນີ້. ຂຸດລົງໄປຈັກ 50 ເຊັນນີ້. ປີໜ້ານ້ຳກໍຊິເອິງເຕີງຢູ່ແລ້ວນີ້. ທາງພຸ້ນກໍຊິເປັນຄອກໝູພີ່ນ້ອງ ຄອກໝູ ນ້ອງມິນນີ້ເນາະ ເພິ່ນຊິລ້ຽງໝູ. ລົງທຶນຄັ້ງໃຫຍ່ໃນຊີວິດ ຊິລ້ຽງໝູ ລ້ຽງໝູພັນ ລ້ຽງແມ່ພັນ ພໍ່ພັນ ໝູຂຸນ ມີຢູ່ສີ່ຫ້ອງ. ເຮົາກໍມາສຶກສາໄວ້ກ່ອນ ບໍ່ເຄີຍລ້ຽງ. ເພິ່ນພັດໄປກຸງເທບ ເພິ່ນກໍເຄີຍໄປລ້ຽງໝູເນາະ. ເຮົາພັດບໍ່ເຄີຍລ້ຽງ. ໄປຍ່າງໆ.
ຂີ່ກໍບໍ່ເປັນລົດຕິ
ຊິນັ້ນກໍພາກັນລົ້ມຊະ ແມ່ແລ້ວຊິພາລູກລົ້ມ ເພາະແມ່ເປັນຄົນຂັບ. ຢ່າເອົາຕີນຖູໜ້ອຍ. ໂອ້ ໂອ້ຍ ຊິພາກັນລົງຊະດອກ. <laughs> ການລົງທຶນກໍມີຄວາມສ່ຽງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຄັນບໍ່ສ່ຽງກໍບໍ່ຮູ້ ຄັນບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ຮູ້. ເຮົາລົງທຶນແຕ່ຍັງນ້ອຍ ກໍດີ ໄຄກວ່າຕອນເຖົ້າ. ຕອນເຖົ້າມານີ້ມັນຍາກ ອັນນີ້ເຮົາຍັງອາຍຸຍັງບໍ່ຫຼາຍ ພໍສ່ຽງກໍສ່ຽງ. <laughs> ຈັກແນວໃດເນາະລອຍເນາະ.
ไป ไป ไปเลย ขึ้น ไปบอกแม่ ไหลลงมาทับคนซะเด้อ เออ ไป ไป ไปขี่นำแม่ แล่น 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 ให้ลูกไปบอกป้านะ เออ ปะ เฮาก็ขึ้นเมือ เฮาก็ได้ โอ้โห รีวิวแนวใดเห็นเลย โอ้ หนาว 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 มันก็มุงข้างหนึ่งแล้วพี่น้อง ก็ยังอีก ข้างหนึ่งก็ยังบ่ได้แล้วเนาะ ยังอีกแผ่นหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งทางพี้ มีอยู่สี่ห้องพี่น้องนี่ ใส่เสาไม้เนาะ เสาไม้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป ลงไป
ตีลังกาตกรถ
ย่างลูก มา มา พ่อปาดให้มา โดย โดย ย่างถืกนะ ย่างถืกนะลูก ย่างถืก เออ ไป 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 หน้าเห็นกระแตกนี่ไป
ไป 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 เมือเลย
มื้อแล้วสิมาเบิ่งเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ปะ ขึ้น ขึ้น เฮาก็ได้ โอ้ เพิ่นเฮ็ดเดิ่นกว้างขนาดเนาะ เออ แม่นนั่นแหละ บัดเขามาซื้อเนาะ โดย แม่น แม่น โดย เพื่อลางเทื่อมันไปได้ดีเนาะ ไปได้ดี เฮาก็ขยายข้างนี้พร้อม ข้างนั้นพร้อม โดย แม่นนั่นแหละ ก็ปลูกแล้วเนาะ บัดลางเทื่อมันได้ลูกน้อยนะเนาะ มานอนเฝ้า นั่นแหละ ไปหามันนั่นแหละ ตูบอยู่ลุ่ม <laughs> ขึ้นมาตั้งโลด เออ หาเอาตูบลุ่มมาตั้งโลดแล้ว ອັນນີ້ກໍທາງໄວ້ໃຫ້ລົດໃຫຍ່ແລ່ນເຂົ້າມາໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍນາເຈົ້າຂອງບໍ? ແຕ່ວ່າເຂດຕົ້ນນາເຂົາເຈົ້າເນາະ. ນາເຂົາອັນພໍ່ໃຫຍ່ອັນນັ້ນ.
ເອີ ກັບໄຮ່ນີ້ກໍຂອງເຂົາ.
ໄຮ່ໃດ? ເອີ ກໍ
ຄ່າໄຮ່ນີ້ລົງ.
ໂດຍ.
ສອງໄຮ່ ຜ່ານໄປນີ້ ກິນເປັນໄຮ່ຍາວເດ້.
ແມ່ນ.
ແຕ່ມາຕັດເຄິ່ງແລ້ວ ມັນເປັນໄຮ່ສັ້ນ. ບາດນີ້ສອງໄຮ່ນັ້ນເຂົາລວະ ລວະ.
ມັນເປັນໄຮ່ດຽວເນາະ ມັນມີ ແຕ່ກີ້ມັນມີໄຮ່ນ້ອຍໆ ສະລັອກຊອກແຊກຢູ່ໃນນີ້ເນາະ.
ເອີ ອັນນີ້ມັນກໍເປັນມະລອກຊອກແຊກ ແລ້ວກໍເກືອບ ມັນກໍເປັນໄຮ່ນ້ອຍໜຶ່ງເດ້.
ໂດຍ ເຮັດໄຮ່ໃຫຍ່ແຮ່ງດີແລ້ວບໍ່ເສຍ. ອັນນີ້ຂອງໃຜຊະ ຂອງເຂົາເຈົ້າບໍ່ນີ້?
ເອີ ເດີ່ນເຂົາ.
ເອີ ເຂົາເຈົ້າຖົມບໍ່?
ຖົມແລ້ວຢາກໄວ້ອັນ ບັດກ່ຽວເຂົ້າຫັ້ນເດ້ ຢາກເອົາເຂົ້າມາກອງອັນນີ້.
ມັນຈັ່ງສູງແດ່ເນາະ.
ເອີ ມັນສູງ ແຕ່ກີ້ມັນຫຼຸບ.
ສູງມັນຈັ່ງຝົນ
ມັນປຽກ ຝົນຕົກແລ້ວມັນອັ່ງ.
ແມ່ນ ມັນສູງ ຝົນຕົກມັນອັ່ງ. ເອີ ມັນຕ່ຳແລ້ວມັນຝົນອັ່ງ.
ເອີ ນ້ຳອັ່ງ.
ສູງແລ້ວໄຄແນ່ ລົມ ຝົນມັນກໍໄຫຼຜ່ານ.
ງົວກໍມີແນວຜູກສອງຄົນເກົ່າ ມີແຕ່ຄົນພຸ້ນພຸ້ນແລ້ວ.
ເອີ ຝຸ່ນຫຼາຍໂພດ. ເອີ ຜູກງົວຢູ່ພີ້ບໍ່? ຄືວ່າແລ້ວລົງລຸ່ມພັດລົມເນາະ.
ມັນລົມແຮງ.
ເອີ ໜາວ.
ງົວນ້ອຍມັນເຂົ້າມາເຕັມ ຊື້ມານະ ມາເກັບລົງນີ້.
ໂດຍ ຫາໝ່ອງຊົນ. ແມ່ນ ອັນນີ້ກໍວ່າຊິຍ້າຍກໍ ໂອ້ຍ ໜາວກະດໍ້ ຈັກຊິຍ້າຍໄປທາງໃດ ລົມອີ່ຫຼີຫຼໍ. ຄລິບນີ້ກໍລາກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ແມ່ນ ດີແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າວ່າຝົນດີ ໃຫ້ມັນດີໂລດ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.